โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านทิไล่ป้า สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 13 กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้ดำเนินกิจการด้านการสอน การปฏิบัติในโครงการตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และสนับสนุนงานรักษาความมั่นคง โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และเพื่อปกปักรักษาความมั่นคงให้กับประเทศชาติให้คงอยู่ตลอดไป เนื่องจากหมู่บ้านทิไล่ป้าเป็นหมู่บ้านติดชายแดนไทยพม่า ประชาชนชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงเชื้อสายโป ซึ่งมีประชาชนและเด็กในวัยเรียนจำนวนมากที่ไม่รู้หนังสือ เมื่อปีพุทธศักราช 2540 กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 134 ได้ส่งข้าราชการตำรวจหมวดมวลชนสัมพันธ์จำนวน 3 นาย ร่วมกับประชาชนในพื้นที่ทำการก่อสร้างอาคารเรียนชั่วคราวขึ้นหนึ่งหลัง และเปิดทำการเรียนการสอน มีนักเรียนครั้งแรกจำนวน 42 คน เป็นชาย 20 คนหญิง 22 คน มีครูทำการสอน 3 นาย 10 ตำรวจตรีฉัตรชัยแสงทองดี พลตำรวจสุชีพปทุมชัย พลตำรวจสอนชัย วังระหา เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2540 เมื่อปี 2541 ชมรมประทีปสัมพันธ์ นำโดยคุณสุวรรณ พฤทธิลันกุล จากจังหวัดสมุทรปราการ ได้บริจาควัสดุก่อสร้างเพื่อสร้างอาคารเรียนถาวรขนาดกว้าง 6 เมตร ยาว 24 เมตร จำนวน 1 หลัง และห้องสุขา 4 ห้องจำนวน 1 หลัง โดยกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 13 ได้สั่งการให้กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 134 เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้าง เริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2541 การก่อสร้างได้ดำเนินการไปเพียงขึ้นโครงมุงหลังคา และเทพื้นคอนกรีต และสร้างห้องสุขา 4 ห้องจำนวน 1 หลัง เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2543 ชมรมโรงเรียนของหนูได้มาดำเนินการก่อสร้างต่อเติม จนอาคารเรียนแล้วเสร็จพร้อมใช้ และสร้างห้องสุขา 4 ห้องจำนวน 1 หลัง เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2545 ได้ทำการก่อสร้างบ้านพักครูขึ้นจำนวนหนึ่งหลังโดยงบประมาณจากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 13 เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2546 ได้ทำการก่อสร้างอาคารเรียนถาวร 3 ห้องเรียนขึ้นอีกหนึ่งหลังขนาดกว้าง 6 เมตรยาว 13 เมตรโดยใช้งบประมาณเงินบริจาคจำนวน 100,000 บาทโดยคุณธานีศรีสุทธิสะอาดทำการก่อสร้างโดยข้าราชการตำรวจชุดช่างจากกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 134 กับคณะครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านที่ไร่ป้าและราษฎรบ้านที่ไร่ป้าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2549 ทำการก่อสร้างบ้านพักครู 6 ห้องพักขนาดกว้าง 6 เมตรยาว 24 เมตรจำนวนหนึ่งหลังปรับปรุงต่อเติมโรงอาหารอีกหนึ่งห้องและปรับปรุงบ้านพักครูหลังเดิมให้เป็นบ้านพักเด็กบ้านไกลโดยงบประมาณพระราชทานในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวน 350,000 บาทก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อเดือนพฤษภาคม 2549 ในเดือนกุมภาพันธ์ 2549 กรมพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานได้มาก่อสร้างติดตั้งอุปกรณ์ผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด 5 กิโลวัตต์โครงการจัดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์สำหรับโรงเรียนที่ไม่มีไฟฟ้าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเสด็จเยี่ยมครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2545 ทรงปลูกต้นขนุนพันทองสุดใจเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมและติดตามงานโครงการพระราชดำริครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2550 ปรัชญาของโรงเรียนสร้างภูมิปัญญา พัฒนาคุณภาพชีวิตสัมฤทธิ์ผลความมั่นคงวิสัยทัศน์ของโรงเรียนสร้างโอกาสทางการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารให้สามารถประกอบสัมมาอาชีพสุจริตและดำรงตนอยู่ในทำนองครองธรรมพัฒนาชุมชนเพื่อเพิ่มศักยภาพวิถีชีวิตสร้างค่านิยมและทัศนคติที่ดีให้กับชุมชนและประเทศชาติเกิดความเข้มแข็ง โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านทิไร่ป้าปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 201 คน เริ่มตั้งแต่ชั้นประถมวัยจนถึงชั้นป.6 โดยมีร้อยตำรวจโทอเนกคำพิมูลเป็นครูใหญ่บ้านที่ไร่ป้าหมู่ที่ 5 ตำบลไร่โว่อำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีทิศเหนือติดกับหมู่ที่ 6 บ้านจักแก่ทิศตะวันออกติดกับเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรทิศใต้ติดกับหมู่ที่ 4 บ้านไร่โว่ทิศตะวันตกติดกับประเทศเมียนมาบ้านที่ไร่ป้าเป็นหมู่บ้านซึ่งชุมชนซึ่งมีอายุการก่อตั้งหมู่บ้านซึ่งชุมชนมาแล้วไม่ต่ำกว่า 60 ปีสำหรับคำว่าที่ไร่ป้าเป็นภาษากะเหรี่ยงซึ่งมีความหมายตรงกับภาษาไทยว่า ห้วยแผ่นดินลักษณะหมู่บ้านเป็นพื้นที่ลาดเอียงตามเชิงเขา ปัจจุบันพื้นที่ตั้งอยู่ในเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร การคมนาคมจากอำเภอสังขบุรีถึงทางแยกบ้านเสน่ห์พ่องทางลาดยาง 6 กิโลเมตร จากทางแยกลาดยางเข้าถึงโรงเรียนเป็นเส้นทางทุรกันดารระยะทาง 49 กิโลเมตร เส้นทางใช้โดยเฉพาะฤดูแล้งและรถยนต์ขับเคลื่อน 4 ล้อเท่านั้น ระหว่างเดือนธันวาคมถึงเดือนพฤษภาคม จากศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีผ่านอำเภอทองผาภูมิใช้ถนนสายกาญจนบุรีทองผาภูมิถึงอำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีระยะทางลาดยาง 207 กิโลเมตร ปัญหาของประชาชนในหมู่บ้าน ปัญหาความยากจน ปัญหาเรื่องสัญชาติ ปัญหาที่ดินทำกิน ความตั้งมั่นของประชาชนในหมู่บ้าน มีรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พื้นที่ทำการเกษตรที่ถูกต้องตามกฎหมาย การได้รับสถานะบุคคล หน่วยงานราชการและองค์กรเอกชนที่สำคัญในพื้นที่ได้แก่ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านทิไล่ป้า สำนักสงฆ์บ้านทิไล่ป้า หน่วยพิทักษ์ป่าบ้านทิไล่ป้า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทิไล่ป้า และศูนย์พัฒนาสงเคราะห์ชาวเขาบ้านทิไล่ป้า
ทำนองดนตรีที่เคย ตกดึกเหน็บหนาว หายใจ ไม่เห็นเธอเอื้อนเอ่ย โอ้น่าชมเชยสมเป็นยอดตำรวจชายแดน